3 อันดับนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีก 2023 เริ่มกันที่อันดับที่ 3 ซนฮึงมิน เป็นนักฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ ปัจจุบันเล่นให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ ซึ่งเขาเป็นกัปตันทีม และสโมสรฟุตบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษ และอีกหนึ่งนักเตะที่ทำประตูเท่ากันคือจารอดโบเวนนักฟุตบอลอาชีพชาวอังกฤษ ในตำแหน่งกองหน้าปัจจุบันลงเล่นให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทั้งสองนักเตะทำประตูได้เท่ากันในเกมพรีเมียร์ลีกไปถึงปรับ 8 ประตู อันดับที่ 2 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นนักฟุตบอลชาวอียิปต์ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าและปีกขวาให้แก่ลิเวอร์พูลและทีมชาติอียิปต์ เขาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกด้วยความสามารถในการจบสกอร์การเลี้ยงบอลและความเร็วทำประตูให้ลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกไปถึง 10 ประตู อันดับที่ 1 อาร์ลิง โฮลันด์นักฟุตบอลชาวนอร์เวย์ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าให้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาตินอร์เวย์ เขาเป็นผู้เล่นที่ถนัดในด้านการทำประตูและได้รับการยกย่องในด้านฝีเท้าการวิ่งความแข็งแรงและทิศทางการจ่ายบอลได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหน้าตัวเป้าที่ดีที่สุดในโลกทำประตูให้แมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ไปถึง 13 ประตู